สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการอัปเดต รถเก๋งนะคะ ห้า ประตูกันบ้างค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน ต้นๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสภาพป้ายแดงนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้รถเป็นสีดำนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นค่ะ ใช้งานน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพรถแบบบอกได้เลยว่าเหมือนสภาพป้ายแดงเลย นะคะสำหรับ Nissan March นะคะคันนี้ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับ Nissan March คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รถแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Nissan March คันนี้ค่ะ นะคะราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ค่างวดจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยค่ะ ลูกค้าตัดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีส่งรถสไลด์นะคะ ทั่วไทยเลยนะคะสำหรับนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ รถเก๋งสี่ประตู ห้าประตูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น หนึ่งจุดสอง อี เป็นรถเก๋งห้าประตูนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้า สีดำนะคะ บอกเลยว่า อ่า พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าสู่ตรวจเช็คได้เลยนะคะสำหรับ Nissan March คันนี้ค่ะ นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพรถเดิมๆแบบนี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถสภาพนะคะ มั่นใจ คุณภาพมั่นใจได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถห้าประตูนะคะ ไมล์น้อยวิ่งน้อยมาก รถไม่ช้ำนะคะ อ่า เรามาดูด้านหลังกันหน่อยค่ะ รถไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ อุปกรณ์มีครบหรือเปล่านะคะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเลยนะคะสำหรับ Nissan March คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดอยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ นะคะสำหรับท่านใดที่นะคะ จะสอบถามเงื่อนไขการออกรถนะคะ รายละเอียดการออกรถนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ค่ะ Nissan March ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จุดเด่นของเขานะคะ คือรถ ห้า ประตูนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะนะคะ ว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์กันนะคะมาดูกันเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สภาพนะคะ บอกไว้เลยว่าไม่เคยมีประวัติการชนแน่นอนนะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับนะคะ Nissan March คันนี้ค่ะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้ค่ะ ติดต่อหาปุ้ยโดยตรงได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยค่ะ ส่งรถสไลด์ทั่วไทยเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดสิฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามไว้เลยค่ะนะคะ เราจะมาอัปเดตข้อมูลแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ